4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะบางทีพวกพี่มาไม่อยู่
พี่น้อง โต้ลมหนาวกันจ้า
ถ้ามีคนขาย เอ้ยถ้ามีคนซื้อเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
มีอยู่แล้วนี่แม่ใหญ่เนี่ยเปิดขายผมเดินซื้ออยู่
เสื้อสิได้กินพี่น้องเปลี่ยนเตา เตารุ่นนี้ใส่บ่ได้เลย เตารุ่นนี้
บน
สูงโพด เฮาบ่ได้กินได้หมูกระทะเปลี่ยนเตาใหม่ล่ะพี่น้อง มาเป็นรุ่นนี้
อ่ะแมว
ไฟแรง ปิ้งบ่ทัน เอาอันสมาชิกทันบ่บาทเนี่ยทันบ่บาทเนี่ย ทันบ่ เมื่อกี้บ่แห้งมันบ่บอกละ
ช้อนมา
มาพี่น้องมา มากินหมูกระทะนำกัน กำลังแซ่บอากาศก็เย็นเย็นพี่น้องยโสเช้า บ่แม่นเช้าดีแลงเนี่ย ตอนนี้จักโมงแล้วหือ มืดแล้วเด้พี่น้อง มืดมืดคักอยู่นี่
ทุ่มเท่าใด
ลมก็เย็นมืดก็มืด บักหลาปิ้งให้มันทันเด้อ
ทุ่ม40
อะไรก็ทุ่ม40พี่น้อง มากำลังแซ่บ
หมูตรงมุมยังไม่สุก
คือบ่เอาอ่ะ
ถูกแล้ว
ยัง
คือบ่เอาอันนั้นลงเราวุ้นเส้น
ไหนไหนไหนดูดิ
ยัง
นะ
ไหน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 
ยังยัง ตรงขอบ
ไหนตรงไหนไม่สุกไหนดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงมองไม่เห็น
ไหน ไหน
นี่มันจะมีด้านในหมูมัน
วุ้นเส้นวุ้นเส้น
ไหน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 
เอาเบาวุ้นเส้นลงแน่ ไฟแห้งบาดนี่ท่านใจบ่บาดกิมท่านบ่บาดเลย
ไหนเดี๋ยวชิมให้ สุกแล้ว
พากันกิมท่านบ่บาดเมื่อกี้พากันจม โอ้เฮาว่าผักนี่เฮา เอาใส่อันนี้ไหมเอาล่ะเอาอันนี้ใส่น้ำแดงวุ้นเส้นเอาลูก
น้ำจิ้มเผ็ดป่ะ
ฮะเผ็ดไปใหญ่ คุณคือว่าแซ่บคักแท้
มันไม่มีที่ให้ลงมันไอ้
เอา หมดยัง ลงได้อีกไหม
เอาหั่นเอาหั่น ไปละคุณเห็นเท่าปะ นี่จอย สวัสดีจ้าพี่น้อง
โอ้ยดู
มากินกับ
เบื่อที่
หมูน้ำกัน
ปุ๊บปุ๊บ
ใช่ละ
มากินผักมากินผัก
กินผัก แซ่บแซ่บ
อันนี้ยังไม่สุกอ่ะ
อ้าวเจียมจี
คือว่าน้ำจิ้มบ่แซ่บเอ้ยบ่เผ็ดต่อใหญ่
เผ็ดเผ็ด
น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ด
กินยังไงให้มันเผ็ด
มันสู่ไฟแห้งมาบาดไฟแห้งมาบาด
ฟองเอาน้ำจิ้มมาว่าใส่ถ้วยไหนไหม
เอาไฟแห้ง
เออ
อ๋อตักราดได้
โอ้อาจารย์ลุงกินกับข้าวเลยเนี่ยโอ้
ฮะ
กินกับข้าวเลย
หมู
ข้าว
เสร็จแล้วเอา
หิวข้าวกินข้าวดิ
เสร็จนอนน้ำจิ้ม
หิวข้าวกินหมูจะหายไหมไม่ได้ หิวข้าวกินข้าว
อ๋อสุกแล้วเนี่ยเอา
ดอกแครแล้วก็อร่อยนะ
แต่ไปใหญ่ดอกแค่
ผม อร่อยดี
เบคอน
ท่านเดหวาน <laughs> กินท่านเดหวาน พากันกินท่านเดหวานเนี่ยว่าไฟมาติด หล่ะคนนั่นลงนะลูก
ซุปบะลูกอันนี้ซุปบะ
ถูกแล้ว
เออ
ตอนนี้ไม่กล้าเอามือไปแตะมันละ
ปิ้งแน่ปิ้งแน่ปิ้งแน่
เมื่อกี้
ต้องใส่เตารุ่นนี้พี่น้องมันถึงจะนี่ท่าน
แตะได้นะ ตอนนี้ไม่กล้าละ ก็กลัวละ กลัวมันล่อมือ
อ่ะพ่อใหญ่นั่งไหน
ยิ่งมันมีอีกเตาหนึ่งนะนะพิน
ฮะ
อันนั้นน่ะขึ้นของแท้เลย
กาเตาต่ำนะ
ตรงไหน
เตาที่อยู่ในห้องมันมีอีกเตาหนึ่งอ่ะขึ้นนะ
ตรงไม่หนาวเหรอไม่เย็นแขนเหรอลูก ไม่เย็น
แต่มันต้องตั้งกับพื้นไง
อืม
มันเป็นเตาไอ้เนี่ย เตาปืนอ่ะ
น้ำจิ้ม
เตาอังโล่เหรอ
เตาสมัยพ่อใหญ่ศรีอยู่ว่าเตานั้นอ่ะ
อ๋อมีอีกเตาหนึ่งอยู่ในตู้นี่
ตอนที่ซื้อมาใหม่มันไอ้รุ่นนั้นแตกหมดแล้ว
ไอ้รุ่นที่เป็นครอบอย่างเงี้ยโอ้โหนั้นอ่ะโอ้โหอุ่นดีจัง
เออเนี่ยไง เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเขาตั้งไว้ข้างนอกนะ เมื่อก่อนเนี้ย
บ้านนี้มีเตาอยู่3ไซส์
เขาหุงอยู่ข้างนอกใช่ไหมตรงโคนเสาอะใช้ปืนอยู่
เตาพ่อใหญ่ไง
อ๋อเออแล้วมันก็แตก
เส้นอื่นแล้วลูก
ยังยัง
พี่แค่แน่พี่แค่แน่ล่ะ
หมด
ฮะอีกละ
หืม
เพชร
ก้อนนี้แล้วก้อนโปรดเลยนะพริกมันนะ
อ่าเกียมแล้วเกียมแล้ว
วางพริกมันนะ
ต้มแห้งคักพี่น้อง มา
มีคนไปซื้อเยอะไหมตอนนี้
แซ่บปะเอ๊ะแซ่บปะ
ฮะ
มีคนไปเยอะไหมไปซื้อเยอะไหม
ไม่เลย
แสดงว่าขายไม่ ขายไม่ดีเนาะ
ลมแรงมากๆลมแรงมากๆโอ้เต็มถาดเลยว่ะ
คนไม่เยอะ เมื่อก่อนไป
เอาเลยล่ะ
คนเต็มเลย คนเราก็
เอา
เยอะ
ไม่เยอะนะ
แซ่บบ่คือว่าบอกกันเลย
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
สวนบุญศรีฟาร์ม ผักบุ้งเอามาเป็น อันนี้เลยจ้ะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
มาพี่น้อง ได้ก็กินเด้ผักบุ้ง ได้ผักบุ้งมาพี่น้อง
เนี่ยเห็ด
คุณนะ
โอ้ ไม่ใช่ผักบุ้งแล้ว
มีอย่างแน่ล่ะ
นะต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอม
เห็นเป็นเส้นนึกว่าผักบุ้ง
นะ อ๋อที่ใส่ไอ้ที่ป๋องแป้งไปล้างนั่นว่ะ จิงจา จิงจา
โอ้ยพวกกันยังไม่ไถนาอีกเออ
ฮะ
ไม่เลิกไถนาเหรอก็อยู่นะ
กลับแล้ว กลับไม่ไถแล้วมันกลับ
โอ้ยพี่น้อง แบบย่างแซ่บเลย ยังไงอีล่ะบ่ปากบ่เบา มาพี่น้องเดี๋ยว
เอาไปหาหรือเปล่าเอาเห็ดไหม
เขาสิละ ทางที่
นาเขาไม่ไถคืนนอกจาก
นี่คือต้นหอมค่ะอร่อยดี
เนี่ย
คืนนี้จองห้องน้ำนะ
เอี้ย
ที่ทำ
มีเลี้ยน มีจอย
กลางคืนนี่มีแต่สีข้าวนะ สมัยก่อน
จิงหรีดอยู่สายไหมแล้วพี่น้องเดี๋ยวมือเขากินหมูกระทะ ครับ มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกัน
ตับ
กำลังแซ่บ อากาศก็เย็นเย็น
น้ำใส่
เบคอน
เฮ้ยยังไงนะ
เขามาเกี่ยวเขา
อุ้ย
มา เพิ่นเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านพอดีพี่น้องแล้วก็มาพ่อไอ้มา
อ้าว
วางไว้
บุญกฐินเพิ่นพอดีบุญกฐินหมู่บ้านพี่น้อง
วางไว้
อ้าวปลาหมึกปลาหมึกเนี่ย
ขอน้ำหน่อย
เดี๋ยวเขาตากเขาแล้วเดี๋ยวเขาจังสิลง
ที่จริงอ่ะปลาหมึกแบบเนี้ยไม่น่าเอามาอาจารย์ลง
กรุงเทพ
มันแค่ไอ้นั่น
ไม่มันแช่น้ำแล้วมันกรุบกรุบกรอบ
ไปเฮ็ดงานต่อ มาจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ
เคี้ยวนะมีแต่น้ำที่มันหมักอ่ะ ไม่ร้อน แรงครับแรงครับ จากฟังจากการออกตัวแล้ว
แรงเลยฮะ
ของแป้งกินเป็นไหมเนี่ยปลาดอลลี่รู้จักเปล่า
รู้จัก
โอ้มันนอกแล้วมันกินไม่เป็นอีกแล้ว
ดอลลี่ดอลลี่ยิ่งน่ากลัวใหญ่ถ้ารู้วิธีแล้วมันจะน่ากลัวดอลลี่ ดอลลี่ปลาเวียดนาม
อ๋อ ไม่รู้นะแต่เนื้อมันก็อร่อยดีนะเนื้อมันอ่ะ
ได้หรือยังเนี่ย เราจะได้แล้วเนี่ย
ได้ไปแล้วเอาโลด
น้ำจิ้มไหนชอบดอลลี่นี่มันใช้นี่ ราดไปเลยทั่ว
หมูตัวใดใส่ได้แล้วเนี่ย ได้แล้วมันนี้แหละ
มันสุกดี
บอกเต็มได้แล้วบ้างลูกหั่นสุกวันไหนแล้วมา
เออถ้าดูสุกก็ได้
ได้หมดแล้วนี่
ดอลลี่เราไม่รู้มั้ย
ก็เทถ้าไม่อิ่มก็เทออกมาลูก
แต่น่ากลัวนะ
เดี๋ยว
เทมาเลย
เทเทแน่
มัน
ยิ่งมีเหล้ามีเบียร์กินนะโหไม่ต้องกลัวเลยแล้ว
กินผักขาก็ได้มาพี่น้อง
นี่
ได้นานๆอ่ะ
แซ่บแซ่บ
อยู่ได้เรื่อย
เทน้ำใส่แน่ล่ะรู้สึกว่ามันแข็งแรง ต้มผักก็ได้หรอก
ดอลลี่นะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
มันแล่มาแม่ไปแช่สารฟอกขาวให้เนื้อมันขาว
ต้มผักกัน
แต่มันถูกนะปลาดอลลี่เนี่ย
เปลี่ยนกระทะ
ปลาเวียดนามนะ
ต้องเปลี่ยนเตา
ดอลลี่เวียดนาม
ถูกถูกถูก
นะพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน
เห็นวันนั้นขายถูก ทุกอย่างอ่ะที่เอามาเข้ามาในไทยอ่ะที่ว่าขายปลาดอลลี่ถูกสุดแล้ว
เนื้อมันลงไปแช่สารฟอกขาวอะให้เนื้อมันขาว
ไม่ถูกลูก
คนเขาเลยไม่ค่อย work เดี๋ยวหาข้าวกินเลย
แล้วนะ
ลวกผักไม่กินหรอก
ของแป้งคีบลูกชิ้นคีบไงคีบนี่
กำลังแซ่บพี่น้องกำลังแซ่บมาจ้ามา
ให้ดูหน่อย คีบไงใช่เปล่าไม่ได้จิ้มเหรอ
เอาพี่น้อง
อะไร
ไม่จิ้มเหรอลูกชิ้นน่ะ
แซ่บๆนำกัน ทักทายกันซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อพอได้กินฮอดกันก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมกันขอบคุณหลายๆที่ ไอติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ ซ้ำนี่กำลังแซ่บอะเฮากินหมูกระทะจิ้มจุ่มบ่เฮาเอิ้นจิ้มจุ่มบ่เฮาต่อ
หมูกระทะ
หมูกระทะบ่หมูกระทะต่อเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนอนหลับฝันดีกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า
แป้งนี่มัน